เราสั่งมาวันนี้ทุกคนทุกเมนูเกือบ หมื่น บาท แต่เราจ่ายในราคา เจ็ดเก้าเก้า นะคะ ซึ่งก็คือคุ้มมาก เจ็ดเก้าเก้า ได้หมดนี่ทุกคน จานนั้นจานเดียวก็น่าจะห้าร้อยแล้วหนูว่า สวัสดีค่ะ เซอะตอมค่ะ ช่องเซอะตอมเว้นวรรคไม่มี S แล้ว เฮ้โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ เอ๊ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ชินคันเซ็น สาขาเมเจอร์รัชโยธินนะคะ ก็วันนี้อะตอมจะมากินบุฟเฟ่คือจริงๆแล้วเขามีหลายราคามากเลยทุกคนแอบ search มาแล้วมีแบบ สองเก้าเก้า สี่เก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า ใช่ไหมก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเมนูข้างในกัน แล้วก็วันนี้กะว่าจะกินเยอะๆเลย น่าจะลงที่ เจ็ดเก้าเก้า นะคะดูออกส่ง <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินกันเลย เพราะฉะนั้นเข้าสู่ช่วงอะตอม say อยู่ในร้านกันแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ เมนูที่ตอมเลือกสั่งเนี่ยก็จะเป็นเมนูที่อยู่ในราคาของ เจ็ดเก้าเก้า นะคะ ซึ่งในราคา เจ็ดเก้าเก้า เนี่ยมันสามารถสั่งได้ทุกอย่างที่อยู่ในเมนูบุฟเฟ่เลยทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆอธิบายไปทีละโซนนะคะ ว่าในราคา สองเก้าเก้า สี่เก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า เนี่ยได้อะไรบ้าง แล้ววันนี้เราก็จะเริ่มจากโซนแรกกันเลย ด้วยความที่ว่าเราอะสั่งมาแบบทุกเมนูเลย เราสั่งมาวันนี้ทุกคนทุกเมนูเกือบ หมื่น บาท แต่เราจ่ายในราคา เจ็ดเก้าเก้า นะคะ ซึ่งก็คือคุ้มมาก ใครที่เคยมากินชินคันเซ็นอยู่แล้วนะคะ ก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วอาหารของเขาอะคุณภาพมาก แล้วก็แบบราคาไม่แพงมาก ฝั่งนี้จะเป็น สองเก้าเก้า นะคะ นี่นี่สี่เก้าเก้า ตรงนี้ตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ เยอะมาก เยอะมากมากมากๆมีหลายเมนูที่เขามาเสิร์ฟแล้วหนูก็แบบเมื่อไหร่จะได้กิน เมื่อไหร่จะได้กิน นี่ฝั่งนี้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 อู้ไกลมาก เป็น เจ็ดเก้าเก้า นะคะ แล้วก็กิน สาม โต๊ะไปเลยทุกคน กินคนเดียวให้หมดนี่เลย ทุกคนว่าหมดไหมคะ ใครว่าหมดไม่หมดก็คอมเมนต์มานะ จะรอดูว่าทุกคนเห็นว่าหนูอ่ะเป็นคนกินเก่งแค่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเทน้ำจิ้ม ถือตะเกียบกับจานรอตลอดเวลา เนื่องจากว่าวันนี้เรามีหลายจานมากๆนะคะทุกคน แล้วเมื่อกี้หนูก็กินไปแล้วนิดนึงแล้วหนูก็รู้สึกว่าจำไม่ได้อะว่าจานไหนกินแล้วหรือว่าจานไหนยังไม่กินนะคะ เราก็เลยจะมาเริ่มเป็นแบบว่าจากหัวโต๊ะไล่ไปตุ๊ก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 ค่อยๆไล่ไปเลย สองเก้าเก้า สี่เก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า นะคะ จะได้ไม่งง หนูนี่แหละจะได้ไม่งง โอเค เริ่มเลยนะคะ ยึบ ยำสาหร่าย โอ้ย เฮ้ยอร่อย เฮ้ย แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าหนูกินแล้วหนูบอกว่าอร่อยทุกคำทำไงอะแบบเฮ้ยอร่อยอะเฮ้ยอร่อยอะเฮ้ยอร่อยอะต่อไปกินซุป อู้ ซุปมิโซะถือว่าไม่เค็มเกินไปนะคะ อร่อยอร่อย ต่อไปน้องคนนี้ละกัน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ แซลมอนโล แซลมอน อืม อร่อยอ่ะข้าวหน้าหมู เฮ้ย อร่อย กุ้งทอดที่มันเป็นโรที่มีกุ้งทอดข้างในนะคะ เข้าปากยังไงดี อืม อร่อยทุกคำเลยทำไงดีอ่ะเฮ้ยอร่อยอ่ะเฮ้ยอร่อยอ่ะเฮ้ยอร่อยอ่ะเป็นโรที่ข้างบนเป็นเนื้อ พวกโรโลรสชาติจะคล้ายๆกันนะคะ มันก็จะแบบหวานๆนิดนึง หนังปลาแซลมอนทอด กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อืมฟังเสียง กรอบมาก ใครชอบกินอะไรกรอบๆก็ทุกคนเมนูนี้แหละ ใช่ ทุกคนคิดดูว่าในราคา สองเก้าเก้า ได้กินเนื้อเป็นแผ่นแบบนี้ซูชิเนื้อย่างออสเตรเลีย อืม อร่อยมาก ต้องสั่งอีกนะเมนูเนี้ยไข่หวานไข่หวาน ขอใส่วาซาบินิดนึง อู้ วาซาบิโอ้ยวาซาบิทั้งหมด ไม่มีใครแกล้งเลยกินเองทั้งนั้นไม่เป็นไรเรายังไหวอยู่ทอดมุทอดมุทอด อร่อยไข่เทริยากิ เฮ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ I love ทุกเมนูที่เป็นยำ อืมทุกคนน้ำจิ้มยำเขาแซ่บมาก ถ้าเกิดน้ำยำรสชาติแบบเนี้ยแสดงว่าทุกยำต้องอร่อยหมดอะถ้าเกิดใครที่มาเห็นคลิปนี้ตอนประมาณตีสองนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ <laughs> น้องมีหลายซอสมากเลย บุ๋ม อันนี้ดีอ่ะหนูชอบมากเลยอ่ะ เมื่อกี้ที่กินมานะคะ เป็นสองเก้าเก้าใช่ไหมทุกคนตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจะเป็นเมนูสี่เก้าเก้าเริ่ม จะไม่ค่อยพูดอะไรจะกินอย่างเดียวเท่านั้น ข้าวหน้าเหนียววากิวอร่อย ข้าวหน้าแซลมอนย่าง อร่อยแต่ถ้าถามตอมระหว่างข้าวหน้าเนื้อวากิวกับข้าวหน้าแซลมอนย่างรู้สึกว่าชอบวากิวมากกว่า อย่างนี้เลยทุกคน แซลมอนลาวา อืมพูดไม่ได้เลยเต็มปากมากเลยแป๊บนึงนะ อร่อย นี่เมนูที่อะตอมรอคอยน่ากินมาก อันนี้แบบปกติหนูชอบกินอันนี้มากเลยอะที่มันเป็นแบบกุ้งสดอะ เสนอเมนูทางร้านได้ไหมคะในอนาคตเอาน้องกุ้งเมื่อกี้มายำได้ไหมคะพี่หนูจะแบบ โอ้ my god มันอร่อยมากเลยซาชิมิไปเลยปูอาด สำหรับใครที่ชอบกินซาชิมินะคะทุกคนโปรสี่เก้าเก้าคือแบบคุ้มมาก เพราะว่าสั่งได้ไม่อั้นแซลมอนงี้ท้องแซลมอนงี้ทูน่างี้ปลาหมึกงี้คุ้มกว่านี้ไม่ได้แล้วสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท โชว์กินท้องไปสักหนึ่งขอจิ้มกับอันนี้ได้ไหม ทุกคนน้ำยำเขาอร่อยจริง อร่อยจริงตั้งแต่กินมานี่น้องเขายังไม่วางจานเลยนะคะทุกคนหนูว่าจริงๆอ่ะแค่สั่งอันนี้กับอันเนี้ยก็ครบสี่เก้าเก้าแล้วมั้งไม่อยากมูฟจากตรงนี้เลยอ่ะหนูหยุดแค่ตรงนี้ได้ปะ นี่มันกุ้งที่เรารักกุ้ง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  นี่คือกุ้งที่ใช่อ่ะ อันนี้เป็นเนื้อของสองเก้าเก้าเป็นเนื้อออสของสี่เก้าเก้าจะเป็นเนื้อวากิวทุกคนงาบแผ่นใหญ่มากใหญ่เท่าหน้าหนูแล้วทุกคนดูใหญ่เท่าหน้าหนูเลยตอนนี้พับครึ่งหน่อยละกัน เนื้อนี่มันแบบ ร่องรอย แต่มันจับหนูแวะทุกยำเลยตอนนี้ชอบมากอะ มีอีกอันนึงด้วยมีอีกอันนึงด้วยน้องต่างกันยังไงวะ
ยำกับน้ำจิ้ม
อืมใช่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 ก็คือเลือกได้ว่าจะเอาเป็นน้ำยำหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะกุ้งดองอันนี้ก็จะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะกินกับข้าวเราก็ต้องห่อสาหร่ายวางก่อนหนึ่งโอเคเราห่อได้ไหมเนี่ยเรามันต้องใช้มือมันต้องใช้มือเพื่ออรรถรสแต่ไม่เป็นไรเราใช้ตะเกียบก็ได้ หืมหืม จ่ายเองกินเองแต่โฆษณาเหมือนร้านสปอนนะตอนนี้ซึ่งแบบเปล่านะคะเปล่าสาหร่ายพวงองุ่นอุ้ยนี่มันน้ำยำเมื่อกี้นี่นะ หืม เฮ้ยอันนี้ดีสรุปตอนนี้มีอันไหนไม่ดีบ้างเนี่ยพูดดีมาสิบอันแล้วตอนนี้หัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วหัวปลาอันเนี้ยเป็นเมนูที่มีจำกัดต่อวันด้วยนะคะวันนี้เรามาประมาณบ่ายโมงนะคะเราได้กินทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากกินก็ต้องรีบมานะคะ เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะลาบแซลมอน อร่อยหมดเลยอะพูดอร่อยจนเหนื่อยแล้วนะจริงทุกคนคะในเมนูสี่เก้าเก้าสามารถสั่งหอยนางรมได้ไม่อั้นด้วยดู นี่หอยนางรมแล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นเมนูเจ็ดเก้าเก้า อันนี้เป็นต้มนาเบะนะคะมันก็คือแบบเหมือนแบบสุกี้ญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้พอเป็นฝั่งเจ็ดเก้าเก้าก็จะมีเมนูที่แบบอัปเกรดขึ้นมา อืมโว้ยน้ำสุกี้อร่อยอะทุกคนนอกจากมีนาเบะใช่ไหมคะก็มีนี่ด้วยแซลมอนดองไข่ปลาหมึกอันนี้ปลาไหลย่างทุกคนแล้วก็เป็นแซลมอนนะคะแซลมอนย่างสองซอสเลยและที่ขาดไม่ได้นะคะทุกคนเนื้อคารูบิคืออันนี้นี่กินกับไข่ซึ่งเมนูนี้ไม่มีใน à la carte นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะกินต้องมาในเมนูบุฟเฟ่ต์เจ็ดเก้าเก้าเท่านั้นซึ่งบุฟเฟ่ต์เจ็ดเก้าเก้านะคะทุกคนมีถึงวันที่แปดธันวานี้นะคะว้าวจิ้มไข่ชูบอุ้ย อืมอันนี้คือที่สุดของวันนี้จริงๆแซลมอนดองซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะทุกคนมันคือการที่เอาสาหร่ายแบบนี้ใช่ไหมก็เอาข้าวไปวางจิ้มน้ำจิ้มที่ชอบนะคะจิ้มไปเลยใหญ่เต็มคำสาหร่ายเลยอ่ะแล้วเราก็กิน คือหนูกินมาเยอะมากแล้วอะแบบว่าเริ่มอิ่มนะคะแต่ว่ายังมันยังอร่อยอยู่เลยอะนี่อ้วนปกติปลาไหลแบบนี้ทุกคนที่ดูเราสั่งเจ็ดเก้าเก้าอะเราได้กินปลาไหลแบบยาวฟรุดปกติอะเท่านี้ที่เป็นซูชิก็คำละเก้าสิบแล้วนะคะจานนั้นจานเดียวก็น่าจะห้าร้อยแล้วหนูว่า แอบถามพี่พนักงานมาว่าปกติแล้วปลาไหลอันนี้ราคาเท่าไหร่ก็คือเขาบอกว่าไม่มีใน à la carte นะคะร้านนี้แต่ถ้าเกิดว่าแบบกินบุฟเฟ่ต์เจ็ดเก้าเก้าก็คือได้กินแล้วคือปกติอะเวลาเราไปกินร้านอื่นอะปลาไหลมาเป็นตัวยาวๆแบบนี้ก็คือแบบห้าร้อยเด้อห้าร้อยอะเจ็ดเก้าเก้าได้หมดดีทุกคน ทุกคนคะลืมพูดถึงอันนี้เลยนี่เป็นซูชิโฟกาวตับห่านใช่ไหมตับห่านหรือตับเป็ดตับห่าน ปิดท้ายด้วยคำว่าคุ้มยังไงก็คุ้มไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วยังไงก็คุ้ม ทุกคนคะนี่คือบิลที่เราสั่งมาทั้งหมดก็คือวันนี้เราสั่งมาทุกคนเยอะมากสั่งทุกเมนูราคาทั้งหมดเกือบหมื่นจ่ายแค่เจ็ดเก้าเก้าปังมากทุกคนแล้วก็คือถ้าเกิดว่าสั่งเจ็ดเก้าเก้าอ่ะจะได้เมนูที่ไม่มีใน à la carte นะคะอย่างเช่นเนื้อคารูบิที่เป็นเนื้อจิ้มไข่นะคะที่แบบอร่อยมากทุกคนหนูชอบมากเลยอะแล้วก็มีปลาไหลกินได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยนาทีนะคะวันนี้อะตอมมากินที่ชินคันเซ็นสาขาเมเจอร์รัชโยนะคะซึ่งจริงๆอะมันมีแปดสาขานะคะทุกคนที่ร่วมรายการบุฟเฟ่ไปดูที่หน้าเพจชินคันเซ็นได้เลยนะคะว่ามีที่ไหนบ้างก็ที่อยากจะแนะนำมากๆก็คือทุกคนมันแบบมันคุ้มมากจริงๆอะแล้วก็ร้านไม่ได้สปอนเซอร์นะคะนี่หนูมากินเองนะเดี๋ยวไม่เชื่อว่าแบบเกือบหมื่นจริงๆคืออันเนี้ยเป็นราคารอบแรกยังไม่รวมเมนูที่สั่งซ้ำเลยนี่แค่แค่สั่งรอบแรกก็คือ หกพันสามร้อย กว่าบาท หกพันสี่ร้อย ก็คือแบบ กิน หกพันสี่ร้อย อ่ะทุกคนรายการบุฟเฟ่ต์นะคะทุกคนจัดแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นตั้งแต่นะคะวันนี้จนถึงแปดธันวานะคะก็อย่าลืมมาลองกันทุกคนที่สุดของความคุ้มแล้วมันแบบอร่อยมากบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องเซย์อะตอมมาด้วยนะคะรอบหน้าเราจะพาไปกินอะไรหรือว่าเราจะพาไปเที่ยวไหนก็ไม่รู้นะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
แล้วใครจ่ายตังค์อ่ะ
เอ่อใครจ่ายตังค์ไม่รู้แต่หนูไม่ได้จ่าย